คลิปนี้นะคะ เราจะมาเรียนพยัญชนะใน PINYIN กันค่ะ ซึ่งวันนี้เราชื่อเอามาฝาก 4 ตัวนะคะ เอ๊ะพยัญชนะในภาษาจีนเราเรียกว่าอะไร เราจะเรียกว่า声母声母声母โอเค ตัวนี้นะคะ เฮ้ย B P M F หรือเปล่า ไม่ใช่แน่นอนนะคะ อย่าลืมภาษาอังกฤษไปก่อน โอเคคำนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะ เสียงนี้เราออกเสียงว่า 波波波坡坡坡摸摸摸ฟฟฟ很棒ค่ะ เราลองมาผสมกับสระที่เราเรียนไปครั้งก่อนนะคะ กับสระ อา อ ป อา ปา พ อา พา ม อา มา ฟ อา ฟา ป อ ปัว พ อ พัว ม อ ม ฟ อ ฟถัดมานะคะ老师จะพาทุกท่านมาเรียนรู้ในเรื่องของวรรณยุกต์ ในภาษาจีนนะคะ มีวรรณยุกต์ด้วยกัน 4 เสียงค่ะ วรรณยุกต์เราจะเรียกว่า声调声调โดย老师จะใช้สระ อา ในการพาออกเสียงนะคะ เสียงที่ 1 เรียกว่า第一声ออกเสียงว่า อา อา อา很棒เสียงที่สอง第二声อา อา อา很棒เสียงที่สาม第三声อา อา อา很棒เสียงที่สี่第四声啊啊啊很棒รวมกันอีกครั้งนะคะ อา อ อา อา หลังจากนี้นะคะ เราลองมาผสมกันดูนะคะ ระหว่างพยัญชนะสระและวรรณยุกต์นะคะ โดยใช้ โว พยัญชนะและสระ อา ปา ป๋า ป๋า ป้า ปา ป๋า ป๋า ป้า